เรามาเปิดกัน เอ้ย อุ้ยตาทำไมมีอันนี้
AiDesign
สวัสดีค่ะ ไอจังนะคะ วันนี้นะคะ ไอจังก็จะมารีวิวของนะคะ ที่ได้มาจากร้าน Helloneeya กันนะคะ นี่ทั้งหมดนะคะอยู่ในถุงนี้นะคะ โอเค แล้วก็จะมีของบางส่วนนะคะ ที่เจ้าของร้านนะคะ ให้ไอจังมารีวิวก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวไปเริ่มดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะที่ไอจังซื้อมานะที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆ คือตอนแรกไอจังไม่คิดว่าจังจะอยากได้นะคะ แต่ว่าพอได้มาก็ดีใจมากๆนั่นก็คือ ชิ้นนี้นะคะเป็นเหมือนแบบเป็นเค้กหมีนะคะของ iBloom อันนี้นะคะเหมือนเรียกว่าอะไรนะ Tea Time Bear นะคะ นี่ น่ารักมากนะคะ มันเป็นแบบสีชมพูคือชิ้นนี้นุ่มมากนะ แพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ด้านหลัง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย
โอเคมากัน นุ่มมาก หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเก็บแพ็กเกจแป๊บหนึ่ง
นี่แบบโอ้โหนิ่มมากนุ่มมาก สวยมากเลยนะคะ นี่ โหข้างหลังแบบนุ่มอ่ะ คือเดี๋ยวนี้สกูชี่ไอบูมนุ่มมากนะคะ แต่ข้างหน้านะมันก็จะย่นๆนะ หอมมาก ข้างหลังนะนุ่มมากจังชอบ texture ด้านหลังนะ อ๋อนี่ไงเป็นลายเส้นนะคะ อยู่ตรงนี้นะ ก็ตอนนี้นะคะจังก็อยากรู้ว่าทุกคนชอบมุมนี้ หรือว่ามุมที่ตั้งตรงนั้น หรือว่ามุมในห้องมากกว่านะคะ หรือว่ามุมที่ถ่ายกับคุณแม่ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกไอจังนะคะ โอเคนะคะ ชิ้นต่อไปนะ ก็เป็นชิ้นที่แบบ คือตอนแรกคือไม่คิดว่าจะซื้อแต่แบบ คือจังอยากได้มานานแล้วชิ้นนี้ นั่นก็คือชิ้นนี้นะคะ เป็นถั่วนะคะของ Cutie Creative นะ ชิ้นนี้คืออยากได้มานานแล้วด้วย นี่นะ โอเค ข้างหลังคือแบบเนี้ยบ ออกมาแล้ว อุ๊บ มันเคลือบอยู่นะ เห็นปะเงาเงา
คือทุกคนเนี่ยจะไม่รู้ว่ามันจะแกะยังไง เราฉีกได้ไหมเราลองดู โอ้ตะไม่ได้นะคะ จังว่าเราต้องใช้กรรไกรอุ้ยมันก็นิ่มๆนะตรงเปลือกอะมันไม่ได้แข็งขนาดนั้น อ๋อได้ฉีกได้ละ
เรามาเปิดกัน เอ้ย กินอะไรนะ อุ้ยตาทำไมมีอันนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ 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 มันลอกออกได้นะคะ มันลอกออกได้ มันเป็นแผ่นสีขาวๆอะไรไม่รู้นะ ตกใจ ตกใจ นี่นะคะ เป็นลูกถั่ว นิ่มสโลนะไอจังคือชอบมากมากมี2ลายนะคะเอ้ยมี2ลูกมี2ลูกเมา มันนุ่มมากเลยนะคะแล้วก็สโลว์ ก็ชอบมากๆเลยนะคะชิ้นนี้แนะนำมากๆเลยนะชิ้นนี้ นี่
ก็ที่ Helloneeya นะคะต้องใช้งบประมาณ1,000 กว่านะ แล้วก็จะมีในถุงเล็กอันนี้นะคะ
ก็อันนี้คือพี่เจ้าของร้านให้อาจังมารีวิวนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ขนมกันก่อนเนาะ มันก็มีเยอะมากนะคะอาจารย์อาจจะไม่ได้ชิมหมดทุกอันนะ นี่มันมีเป็น สาหร่ายเนาะอันนี้อาจจะไม่ได้ชิมนะคะ เป็นกัมมี่นะคะกัมมี่โยเกิร์ตเนาะ อันนี้มันเหมือนมันน่าจะเป็น gummy นะมันเป็นเหมือนแบบ strip อะมันเป็นเหมือนแบบเส้นๆนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวมาชิมกันกลิ่นโยเกิร์ตพุ่งโอ้ยมันมีเป็นอย่างนี้นะมันเป็นซองๆนะอ่าฮะ งั้นเรามาชิมซองแรกคือมันไม่ค่อยใหญ่เหมือนในรูปนะคะมันจะเป็นอย่างเงี้ย อ่าฮะฉีกอย่างนี้ อุ้ยมันเป็นอ้ายน่ากิน กลิ่นโยเกิร์ตเลยหอมมากอะ นี่นะเป็นเส้นๆนะคะงั้นเดี๋ยวมาดึงกัน อ๋อให้ดึง มันเป็นกัมมี่นะคะ อันนี้นะคะอร่อยจริงอันนี้คือจังแนะนำมากๆนะคะมีหลายรสด้วยนะคะมีรสมะม่วงมีรสอะไรเงี้ย แล้วก็ อันนี้ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะคะน่าจะหมูนะ ต่อไปเป็นพวกเปาะแปะเปาะแปะนะคะเป็นแบบนี้เนาะเดี๋ยวชิมให้ดูหนึ่งอันนะ
อ๋อ อันนี้เป็นพวกแบบในธีมฮาโลวีนด้วยนะคะ เนี่ยมัมมี่ อันนี้เป็นค้างคาว ชิมมาไหนดี เนี่ยเป็น popping candy อันนี้ blue raspberry อันนี้เป็น green apple อันนี้เป็น cherry จังไม่ชอบกิน cherry นะ งั้นมากิน green apple กันดีกว่า
ได้ยินปะ เฮ้ยมาอร่อยคือตอนแรกมันเปรี้ยวนะคะแล้วมันก็หวานตอนหลัง ป๊อกกี้ลอตเต้นะคะ มีเป็นมันฝรั่งนะ อันนี้ราคา25 บาทเองนะ ต่อไป เป็นเหมือนลูกอมนะคะแล้วก็อันนี้เป็นอู้อันนี้น่ากินมันเป็นแท่งๆเนาะแต่ตอนนี้แบบ ไอจังกินไม่ไหวนะเพิ่งกินข้าวมา เป็นเหมือนแบบซูกัสนะคะอันนี้15 บาทเองนะราคาไม่ได้แพงนะคะนี่มันจะมีเป็นพวกอันนี้น่าจะเป็นหมากฝรั่งหรือเปล่า เป็นลูกอมหรือหมากฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เป็นขนมนะคะ เป็นรสอุ้ยอันนี้ต้องชอบกิน นี่นะคะ มันเป็นเหมือนโรนะ เคยกินป้ะที่มันเป็นแบบว่าเป็นแผ่นๆเยลลี่แผ่นๆแล้วมันก็ห่อมา แล้วที่เราแบบแกะๆเป็นโรเอานะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ ตอนแรกเห็นคิดว่ามันเผ็ดๆนะคะ อันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่นะ โอเค แล้วสองอย่างสุดท้ายที่แบบชอบมากเลยนะคะ ที่พี่เจ้าของร้านให้มานะคะ นั่นก็คือโมนิซ่านะคะ โมนิซ่าคือชอบมาก อันนี้เป็นของแบรนด์ Helloneeya เลยนะคะ คือมันจะไม่เหมือนโมนิโมนินะ มีทั้งหมด 3 ลายนะคะ แต่อันนี้จังได้มาแค่ 2 ลาย เพราะว่าอีกลายหนึ่งนะคะ หมด ใกล้ๆนะคะ เขียนว่าโมนิซ่า by Helloneeya นะคะ เป็นรูปแมวน้ำนะคะ โอเค แล้วอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นรูปหมีแพนด้านะ เขียนเหมือนกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้จังแกะเล่นแล้วนะ คืออันนี้คือชอบมาก นี่ อันนี้คือมันเป็นถุงซีลไว้นะ แต่อันนี้จังแกะแล้วนะคะ นี่น่ารักมากนะคะ เป็นเหมือนเป็นโมนินะคะ มันคือโมนิซ่า มันไม่ใช่โมนิ มันไม่เหมือนโมนิโมนิ เพราะว่าโมนิมันจะดึงๆค่ะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย เออ มันจะบีบได้อย่างนี้นะ โมนิมันจะไม่ใช่เป็นบีบอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นเหมือนแบบบีบๆ เสียง แล้วก็มันเอาไว้ยืดนะ จริงๆมันยืดไม่ค่อยขนาดนั้นนะ แต่ว่าคือตรงพลาสติกมันหนา มันน่าจะไม่ร่วงง่ายนะคะ เนาะ เป็นอย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นหมีแพนด้านะคะ นี่ น่ารักแกะเลย อันนี้คือยังไม่เคยแกะไอจังก็อาจจะไม่ได้แกะออกมาจากถุงนะคะ แต่ว่าจะให้ดูอย่างนี้ ก็เป็นบีบๆได้นะคะสกุชี่ นี่ โอเคนะคะ ก็นี่คือทั้งหมดนะคะที่จังได้มาจาก Helloneeya นะคะ Helloneeya นะคะ อยู่ที่ห้าง K Village นะคะ ก็ทางไปนะคะง่ายๆ หาร้าน Crocs นะคะ ร้านรองเท้า Crocs นะคะ แล้วก็เดินตรงไปเดินตรงไปเรื่อยๆ คือถ้าใครอยากรู้ทางไปนะคะ อย่าลืมไปดูคลิปที่จังพาทัวร์นะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ไอจังไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ไอจังด้วยนะ บ๊ายบาย